สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้พาเพื่อนๆครับ FC พวกเราครับมาอยู่ที่ช่องโอบกครับนะ อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ครับ วันนี้เจ้านายให้มาดูงานครับผมมาดูหน้างานครับโอ้โหเนี่ย บรรยากาศ อยู่ในหุบเขาเลยครับผมตอนเนี้ย รายล้อมด้วยภูเขาครับ เราอยู่ตรงกลางนะครับเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยครับ หน้างานพวกเราครับผมกับการขุดลอก น่าจะเป็นหนองโอบกครับผมเนาะถ้าไม่ผิดครับ นี่ฮะบรรยากาศหน้างานพวกเราก็ มาด้วยบรรยากาศเหมือนฝนจะตกครับนี่ฮะ ตกฝั่งนู้นครับ แต่ฝั่งเรายังไม่ตกครับแล้วก็นี่ฮะ ให้ดูตรงภูเขานะครับหนุนมีบ้านอยู่บนภูเขาเลยครับ โอ้บรรยากาศดีมากครับ วันนี้ได้มีโอกาสเนาะ มาเที่ยวมาเยี่ยมชม กับหน้างานที่บ้านกรวดครับผม กับงานชลประทานครับ โอ้โห นี่ฮะเรามาดูแนวครับ โอ้ลมเย็นมากๆเลยครับแล้วบรรยากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นแนวครับผมเนาะ ฝั่งด้านโน้นก็อีกทีมงานหนึ่งครับเนาะ ของเรามาจะแบ่งครึ่งตรงกลางกันครับเนาะแบ่งครึ่งครับ กับการขุดลอกครั้งนี้ครับผมเนาะ วันนี้ มาเยี่ยมชมหน้างานใหม่ของพวกเรา มาชม หน้างานของพวกเราวันนี้ครับเนาะ กับงานใหม่ ของทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ กับการขุดลอก งานของกรมชลประทานครับ ความลึกน่าจะอยู่ที่ 2 เมตรครับตรงนี้ครับ แล้วก็ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงครับ <laughs> ฝนทิ้งช่วงพวกเราก็จะได้มาทำงานก่อน ว่าจะย้ายเข้ามาพรุ่งนี้มะรืนนี้แหละครับ กับงาน 90,000 คิวครับผม โอ้บรรยากาศดีมากครับอยู่ตรงกลางครับอยู่ในช่องของเขาเลยครับตรงนี้ โอ้ฝนมาแล้วครับ ฝนมาแล้วนู่น ฝนมาแล้ว หน้างาน 90,000 คิวของเราครับผมเนาะ ก็อยู่ในช่วงของหน้าฝนนะครับ ไม่รู้จะออกมา โมหรือจาแล้วครับ ทางด้านนู้นก็เป็นทีมงานอีกทีมหนึ่งครับ ที่อยู่ขุดคนละฝั่งกันครับเนาะ พรุ่งนี้ถ้าย้ายมาเราก็จะสูบน้ำดึงน้ำออกจากตรงนี้ก่อนนะครับเนาะ ดึงน้ำออกไปให้ก่อน แล้วก็ปั้นคันรอบครับ เจาะแนวก่อนครับผมเนาะ เพราะว่าไม่ได้ขุดทั้งหมดครับ ตรงนี้เป็นหนองน้ำ เป็นหนองเก่าหรือว่าเป็นบ่อเก่า บ่อขนาดใหญ่ครับ แต่ว่าขุดแค่ครึ่งหนึ่งครับผมเนาะ มวลดินอยู่ประมาณ 90,000 คิวครับตรงนี้ นี่ฮะ วันนี้เรามาดูงานหรือว่ามาชมหน้างาน โอ้ ฝนมาแล้วครับพี่น้อง ฝนรินแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับผม คลิปนี้สั้นๆ ครับ